สวัสดีทุกคน วันนี้จะพามาดูรถสองแถวกัน เป็นรถที่เราสร้างเองนะ พาไปดูก่อน ตื่นตื่นตื่น เอากี่ทางคน นี่เนี่ยก็จะเป็นรถสองแถวนะ รถสองแถวบ้านเราเป็นสีแดงเลย สีแดงแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเปิดไฟ ส่วนมันก็จะมีที่คนขับ จะเป็นแบบมีพวงมาลัยด้วย นี่ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ชอบไหม ใครชอบก็เอาไปสร้างตามนะ เดี๋ยวเราแจกไอดีให้ นี่ก็เป็นรถสองแถวเราสร้างเอง มา โอเค จบกันไปแค่นี้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย